ธงชาติอังกฤษค่ะ ธงชาติอังกฤษปลิวไสวเชียวค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่มีแดดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องส้ม แม่ส้มสี ยู เค ค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชม บรรยากาศยามเช้าของประเทศอังกฤษนะคะ พอดีพาครอบครัวออกมาทานอาหารเช้า ทานมื้อเช้าข้างนอกค่ะ มาค่ะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันกับแม่ส้มสีนะคะ มาค่ะ มาค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะ นี่เป็นอาคารที่แม่ส้มมานะคะ มากินอาหารเช้าค่ะ อ่า เป็นโบสถ์เก่านะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ โบสถ์ อ่า ก็จะมีคนมาเช่าจากสถานที่ต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้างนอกก็สวยงามค่ะ อ่า แม่ส้มแพนให้ดูรอบๆนะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรอ นั่งรออาหารเช้านะคะ เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จค่ะ แต่ว่ามาเสิร์ฟขนมปังก่อนนะคะ เราก็มากินขนมปังพางๆค่ะ รอไปก่อนค่ะ กินกับ coffee ค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นคุณสามีนะคะ อากาศข้างในก็จะเย็นนิดนึงค่ะ เราก็กินขนมปังพางๆ รอไปค่ะ จิ้มด้วย coffee ค่ะ black coffee อืม อร่อย <laughs>
So what? So what do I do?
เสาร์อาทิตย์แม่ส้มไม่ต้องทำกับข้าวนะคะ สบายเลยค่ะ สามีพาพาออกมาทานอาหารนอกบ้านค่ะเพื่อนๆ
Just do whatever you do, just to kill him, okay? Which you'll never get.
อืม เพื่อนๆค่ะ มาเลยค่ะ มากินกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย ก็มีเยอะหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ sausage เบคอน black pudding tomato มีเห็ดด้วยค่ะ มีเห็ดทอดด้วยค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ English breakfast นะคะ sausage ไส้กรอกบ้านเรา อืม อร่อย อันนี้ black pudding นะคะเพื่อนๆค่ะ เรามาชิมกัน black pudding นะคะ
Um,
รสชาติใช้ได้ค่ะ ใช้ได้
you have to eat. You have to eat it.
ไส้กรอก sausage อืม เห็ดทอดค่ะ เห็ดทอด มาชิมเห็ดทอดกันนะคะ อือหือ คำใหญ่มาก อืม โอ้โหอะไรสิ
What?
อร่อยค่ะ อร่อย Sausage ไส้กรอกอ่ะ เรามาชิม bean กันค่ะ คล้ายๆถั่วแดง ถั่วแดงต้มบ้านเรา อืม อร่อยค่ะ แก้เลี่ยน bean นะคะ bean อืม tomato ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ อื้อหือเปรี้ยวมากพี่น้องเอ๋ย